สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชมจะมาเผยเคล็ดลับให้สาวๆ ได้รู้จักกับเทคนิคการกรีดอายไลเนอร์แบบเทรนด์ใหม่ล่าสุดค่ะ ซึ่งจะช่วย create ลุคสุดชิคได้หลากหลายลุคที่แตกต่างกันเลยล่ะค่ะ สาวๆ หลายๆ คนนะคะก็คงจะเคยชินกับการกรีดตาด้วยสีดำนะคะ ซึ่งกลายเป็นสิ่งที่ตัวเองขาดไม่ได้เลยทีเดียว แต่เชื่อไหมคะว่าเราสามารถสร้างความโดดเด่นได้ด้วยการเพิ่มสีสัน แล้วก็เทคนิคการกรีดตาอย่างมีสไตล์ค่ะ ใครว่าการใช้อายไลเนอร์สีเป็นเรื่องยากนะคะ นี่เลยค่ะ ใหม่ล่าสุดค่ะ Super Liner Gelmatic Pen จาก L'Oreal Paris ค่ะ เป็นปากกาอายไลเนอร์เนื้อเจลนะคะ เป็นตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ยโดดเด่นสะกดทุกสายตาได้ง่ายๆในทุกวันค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ ชมจะแต่งให้ดูค่ะ แต่วันนี้พิเศษหน่อยค่ะ เพราะว่าชมไม่ได้มาคนเดียว แต่ว่าชมมีเพื่อนมาด้วย ทุกคนรู้จักเธอดีค่ะ คุณไอซ์อภิสดาค่ะ
อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะอภิสดา
อุ๊ยใส่ชุดดำเหมือนกันเลย
อ่ะแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เห็นถึง magic ของการแต่งตาที่แตกต่างกัน ก็เลยท้าเพื่อนว่าเราลองแต่งตัวให้มันเหมือนกันเป๊ะไหม แต่ว่าเราใช้สีสันที่แตกต่างกันของ Super Liner Gelmatic Pen จาก L'Oreal Paris เนี่ยแต่งให้มันต่างกันดูว่ามันจะต่างกันยังไง ความพิเศษของ gel liner ตัวนี้นะคะ ก็คือจะช่วยการกรีดตาด้วยอายไลเนอร์สีดำแบบเดิมๆนะคะ เป็นการเพิ่มความว้าวให้กับลุคที่แสนน่าเบื่อในแต่ละวันนะคะ และที่เปรี้ยวมากเลยนะคะ ก็คือว่าเขาเป็นเนื้อเจลค่ะ เพราะฉะนั้นสีสันที่ได้นะคะ ก็จะติดทนนะคะ โดดเด้งกันน้ำไม่เลอะไม่เปรอะเปื้อนค่ะ
เพราะปกติอายไลเนอร์แบบเจลเนี่ยจะมาเป็นแบบกระปุก แล้วเราก็ต้องใช้กับพู่กันใช่ไหมซึ่งแบบนั้นอะพิษไม่ love เลย เพราะว่าเขียนยาก
อืม
นี่เลย แต่ถ้าเป็น Super Liner Gelmatic Pen นะคะ ซึ่งมาเป็นปากกาแบบนี้นะพี่คิดว่าเขียนง่ายกี่ทีเนี่ยลื่นปื๊ดเลย แบบนี้ต้องลอง
Super Liner Gelmatic Pen นะคะ มีทั้งหมด หก เฉดสีนะคะ ทั้งสีอ่อน สีเข้ม มีหลากหลายมากเลยค่ะ ให้สาวๆเนี่ยได้ฉีกกฎการกรีดอายไลเนอร์แบบเดิมๆค่ะ
โอ้โห แต่ละสีนี่น่าใช้มากเลย อภิษขอสิทธิ์เลือกก่อนได้ไหมคะ
เอาก็ได้
นะคะ คืออภิษอยากเป็นลุค glam อะสีแบบโทนน้ำตาลทอง เพราะว่าโทนนี้เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ทำงานกลางวันยันปาร์ตี้กลางคืนเลย
อื ม
นี่เลย Blue Frost นะคะ แล้วก็ Deep Brown แล้วก็ Glamour Gold ค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นที่เหลือก็เข้าทางดิฉันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นโทนสี turquoise สุดแซ่บค่ะ ได้แก่ นี่ Black Iconic Turbo Turquoise และ Silver Mania
อืม
ค่ะ และตอนนี้เราสองคนก็ขอเตรียมหน้าให้พร้อมก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปแต่งตานะคะ ขอเริ่มที่หน้านิดนึงค่ะ งานนี้นะคะ ชมหน้าออร่าต้องมาค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ Lucent Magic ค่ะสำหรับผิวหน้าอภิสดาที่ต้องการปกปิดและผิวหน้าค่อนข้างแห้ง อารยาขอแนะนำนะคะ ให้ใช้ True Match ค่ะ เพราะว่าจะให้ผิวฉ่ำน้ำดูเป็นธรรมชาติ
หลังจากที่เตรียมผิวหน้าเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ไอซ์จะแต่งตาลุค Love at First Sight ค่ะ ลุคนี้นะคะจะดูเป็นแบบ glam ๆค่ะ แต่ดู soft นะคะ สามารถเขียนได้ทุกวันใช้ได้ทุกโอกาสค่ะ แต่ขอเพิ่มความพิเศษนิดนึงนะคะ นี่เลยเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ สี Blue Frost นั่นเอง สีนี้เนี่ยขอบอกเลยนะคะว่าดูไม่เยอะค่ะ แต่ดูมีอะไร เหมาะสำหรับคนที่เริ่มอยากใช้อายไลเนอร์สี เห็นไหมคะ ขนาดตาไอซ์ดูดุคมเนี่ยยังดู soft ขึ้นมาทันตาเห็นเลย และไฮไลท์ของลุคนี้นะคะ อยู่ที่สีทอง Glamour Gold ค่ะ เราจะเอาสีทองนี้นะคะ มาเขียนใต้ตาค่ะ สีนี้เนี่ยจะเพิ่มความเป็นประกายแล้วก็สว่างให้กับใต้ตาของเรา พูดง่ายๆเลยว่าจากสาวตาปกตินะคะ ดู glam ขึ้นมาทันทีด้วยสีทองนี้ค่ะ Glamour Gold เป็นอายไลเนอร์เนื้อเจลที่แบบว่ามีสีสดแล้วก็แน่นมากเลยนะคะ ดู texture ของสีสิคะ เด่นเป็นประกายขึ้นมาเลย นี่โอ้โห ที่สำคัญนะคะ ไม่เลอะอีกด้วยค่ะ สีนำสายตาชาวโลกขนาดนี้นะคะ ไอว่าไม่จำเป็นต้องแตะอายแชโดว์เลยนะคะลุคนี้ แต่ก่อนจะจบลุคนี้นะคะ ไอขอใช้สีน้ำตาล Deep Brown ค่ะ มาเป็น Inner Liner นะคะ แล้วก็ใช้ blend เพื่อเพิ่มมิติให้กับสีทองค่ะ
สำหรับดวงตาของชมนะคะ ก็จะขอแต่งเป็นลุค Crazy Crush กันละกันค่ะ เรียกได้ว่าแต่งทีไรนะคะ เจิดกระแทกทุกสายตาทุกครั้งเลยล่ะค่ะสำหรับเปลือกตาบนนะคะ ชมก็จะใช้นี่สี Black Iconic นะคะ เป็นการเขียนกรีดอายไลเนอร์ด้านบนนะคะ เพื่อจัดโครงสร้างรูปตาให้ชัดเจนก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้เส้นที่คมชัดเป็นพิเศษก็แนะนำให้นี่ดึงตรงนี้ออกมา รึงก็จะมีกบเหลาดินสออันน้อยๆอันนี้นะคะ แล้วก็ เหลา ก็จะแหลมเฟี้ยวเป็นพิเศษแบบนี้ เวลากรีดนะคะ ก็จะได้เส้นที่คมๆ แล้วชมก็จะใช้สิ่งนี้ค่ะ เพิ่มความเก๋นั่นก็คือสี Turbo Turquoise นะคะ ชมจะกรีดเข้าไปบริเวณที่ขอบตาล่างค่ะ ความมหัศจรรย์ของสีนี้นะคะ ก็คือว่าจะทำให้ดวงตาของเราเนี่ยจากที่ดูเพลียๆเนี่ยดูสดใสขึ้น แล้วก็ยังทำให้หน้าของเราเนี่ยสว่างขึ้นอีกด้วย เหมาะสำหรับวันที่สาวๆเนี่ยนอนมาน้อยนะคะ หน้าเพลียตาโหลทำงานมาทั้งวัน แต่ว่าตอนเย็นยังต้องไปต่ออีก แค่กรีดสีนี้เข้าไปนะคะ จะเพิ่มความแซ่บให้กับดวงตาของเราเลยล่ะค่ะ และอันนี้เป็นทิปสำคัญเลยค่ะ ที่จะทำให้สาวๆนะคะ ตาโตขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะ Super Liner Gelmatic Pen สี Silver Mania นะคะอันนี้ขอบอกเลยนะคะตั้งแต่เกิดมานี่คือถือเป็นสีเงินที่วาววับที่สุดในโลกเลยนะคะ ตั้งแต่เคยเห็นมา เราก็จะใช้สีนี้นะคะ เขียนตรงบริเวณหัวตา เพื่อที่จะเชื่อมกับสีเข้มนะคะ แล้วก็จะทำให้สาวตาเล็กเนี่ยดูตาโตขึ้น ส่วนสาวที่ตาโตอยู่แล้วนะคะ ก็ตาโตขึ้นไปอีก และไม่ต้องห่วงว่าจะเลอะนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อเจลกันน้ำแล้วก็แห้งทันทีค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้เลอะเปรอะเปื้อนเป็นหมีแพนด้าค่ะ เวลาล้างออกนะคะก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพราะเรามีสิ่งนี้ค่ะ L'Oreal Gentle Lip and Eye Makeup Remover ล้างได้สะอาดหมดจดเลยจ้า
นี่แหละค่ะ คือความมหัศจรรย์ของการเติมสีตาด้วย Super Liner Gelmatic Pen นะคะอายไลเนอร์สีที่ให้ลุคเลิศในเวลารวดเร็ว นี่สาวๆ สามารถ mix and match ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเงินกับสีทอง หรือว่าจะเป็นสีน้ำเงินกับสีฟ้าก็ได้ ยังไงเนี่ยก็ได้ลุคเลิศนะคะ ไม่แพ้ไอกับชมอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ขนาดแต่งตัวเหมือนกันขนาดนี้นะคะ ยัง create ลุคที่ต่างกันขนาดนี้ได้ค่ะสำหรับสาวๆนะคะ ในกระเป๋าของคุณนะคะ ถึงแม้จะมี blush on หรือว่ามีลิปสติกแค่อย่างละหนึ่งสีนะคะ แต่ชมแนะนำค่ะ ยังไงก็ต้องมี Super Liner Gelmatic Pen สาม เฉดสีค่ะ ซึ่ง สาม เฉดสี favorite ของชมนะคะ ก็จะมี Black Iconic นะคะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ Silver Mania นะคะ ช่วยเพิ่มมิติแล้วก็ทำให้ดวงตาเนี่ยดูโตสวย และ Turbo Turquoise ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้วันเพลียๆของคุณเนี่ยดูแซ่บขึ้น แค่นี้นะคะก็สามารถ create ลุคเลิศๆได้ทุกวันและทุกโอกาสเลยค่ะ